มื้อเย็นวันนี้ชวนเพื่อนๆมาอร่อยแซ่บกันอีกแล้วค่ะ กับเมนูง่ายๆแกงส้มปลากระป๋องใส่คูนแล้วก็ยอดฟักทอง ผักแบบบ้านๆเอามาแกงส้มแบบนี้รับรองเลยค่ะว่าอร่อย ใส่เครื่องแกงส้มใต้กะปิแล้วก็น้ำเปล่าลงไปค่ะ เวลาแกงแบบนี้ต้องกะน้ำไม่ให้เยอะเกินไปนะคะ เพราะว่าผักจะทำให้น้ำแกงจืดได้ น้ำแกงเดือดแล้วแอนจะใส่ผักลงไปก่อนเลยค่ะ ยอดฟักทองสดๆจากตลาดเลย จากนั้นก็ตามด้วยคูนค่ะ ที่ชุมพรบ้านแอนเรียกว่าออดิบนะคะ คนให้ผักจมน้ำแล้วก็ตามด้วยเนื้อปลากระป๋องลงไปเลยค่ะ แอนไม่ได้ใช้น้ำปลากระป๋องนะคะ ใส่ไปแต่เนื้อปลากระป๋องค่ะ แล้วก็แค่กดๆเนื้อปลากระป๋องให้จมน้ำแกงค่ะ แล้วก็มาปรุงรสชาติกันเลยค่ะ ด้วยน้ำมะขามเปียก ความเปรี้ยวตามชอบเลยค่ะ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บน้ำปลา บีบน้ำมะนาวเพิ่มความหอมความจี๊ดจ๊าดไปอีก เมนูแกงส้มปลากระป๋องกับผักบ้านๆของแอนหม้อนี้ก็เสร็จแล้วค่ะกลิ่นหอมยั่วน้ำลายเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ ทำเมนูแรกเสร็จแล้วไปทำเมนูต่อไปกันดีกว่า วันนี้ก็จะตำน้ำพริกกะปิกินกับใบเหลียงค่ะ กะปิที่แม่ส่งมาให้เอามาตำน้ำพริกคือความเค็มกำลังดีเลยค่ะ ไม่เค็มมาก บีบน้ำมะนาวตามด้วยน้ำตาลปี๊บที่ขาดไม่ได้คือหอมแดง แล้วก็ตำตำคนคนคลุกเคล้าให้เข้ากัน กลิ่นน้ำพริกกะปิทำเอากลืนน้ำลายเลยค่ะ ไปตักใส่ถ้วยกันเลย น้ำพริกกะปิแบบข้นๆแซ่บๆก็เสร็จแล้ว แล้วแอนก็ไปลวกใบเหลียงค่ะ ใบเหลียงอ่อนๆที่แม่ส่งมาให้อิ่มอร่อยไปหลายมื้อเลยค่ะ เมนูวันนี้บอกได้คำเดียว อร่อยจังหู้ค่ะ